เราหันบ่ได้ถามเพิ่นแต่เพิ่นอยู่บ้านใด
อ้าว ช่วยเล่าเรื่องนาทมให้ฟังหน่อยมีมีอะไรน่าสนใจ
อะไรอีบ่น้อย
โอ้ยจักแล้วผมไม่อย่าง
<coughs> อาชีพชาวบ้านเนี่ยเขาทำอะไรมั่ง
ทำนาเลยครับส่วนใหญ่
ทำนาทำนาปังเหรอคะ
อืมทำนาเกษตรกร
หน้าปีหน้าปังนะปลูกมันหันตัว
อืมทำเล็ด
นอกจากทำนาทำอะไรอีก
บางคนก็ทำไร่มัน
เอ็ดเอ็ดผูกผ้าขาวม้านะคะ
ไร่
ทอผ้า
ในบ้าน
ผ้าขาวม้า
เอาค่ะ
มา
ทุกหลังคาเรือนไหมทุกบ้านไหม
ทอผ้ามัดหมี่
เกือบจะทุกหลังคาเลย
ค่ะ เกือบทุกหลังคาเลย
ในในตำบลนี่เหรอ
ค่ะในบ้าน
ในนาทมนี่นะตำบลนาทมนี่
กลุ่มอยู่ครับเป็นกลุ่มจักสานมีกลุ่ม
แล้วก็
<coughs>
มีจักสานผู้
ผ้า
จากสารทำอะไรมั่งจากสารเนี่ย
เฒ่า สานข้องสาน
กระติบข้าว
ของ
สานข้องสานกระตา
ปักมีด กลุ่มแหกลุ่ม แนวเยอะแยะการตะเกียบนี่แหละการหาปลาประมงตัวนี้ผมเฮ็ด บ่เฮ็ด
แหล่งน้ำมีเหรอหน้าทมเนี่ย
แหล่งน้ำมีอยู่ครับ
มีค่ะมีเยอะ
เยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
เขาจับปลา ทำอะไรมั่ง
จะปลาดักรอบดักไส้และย่ามนั่นมา
เอามากินหรือมาทำปลาร้าหรือทำของขาย
ทำขายน้ำทำปลาร้าน้ำบรรทาจะมีกลุ่มปลาลงควนในบรรทา
<coughs> ที่นาทมมีแม่น้ำลำคลองอะไรสำคัญ
มี
หรือมีอ่างเก็บน้ำ
มีมีหนอง
หนองใหญ่ไหม
หนองใหญ่หนองตะเมียงหนองขวดก็ใหญ่อยู่
ใหญ่น้องพวดน้องตะเพียง
หนองนี่เยอะไหม
สามหนองสี่หนองได้อยู่ครับตัวใหญ่ๆนะ
อ่างเก็บน้ำอยู่บ้านอะไรบ้าน
อืม
บ้านเพื่อนพ่อบ่
เท่า ตะเมียงหนองขวด
บ้านบ้าน พันหาบ้านนาโดบ้านพันหาวบ่ ดอนดูดอนดูพันหาวนะ
เปิดเขื่อนนะ
คิดว่าเศรษฐกิจของชาวบ้านเนี่ยดีไหมที่อำเภอนาทมเนี่ย
ก็พออยู่ได้นะคะ
เพราะปานกลางเนาะ เพราะว่าสวนยางมันดี
ฮะ
ก็พออยู่ได้นะคะ
เลยเดี๋ยวนี้
แล้วเด็กวัยรุ่นไปทำงานในกรุงเทพมีเยอะไหม
ก็
เยอะอยู่
หรือส่วนใหญ่เลย
ส่วนใหญ่ก็ไปอยู่
มีสวนยางพวกก็จะมีสวนยางกับ
เรียนในโรงเรียน เรียน
เออสวนสวนยางนี่ปลูกเยอะไหมที่นาทมเนี่ย
เยอะอยู่
เยอะนะคะ
ทำแม่นางนี่สิเยอะกว่าเพื่อนโซนทำแม่นาง
อ่า
ถ้าแม่นางสิเป็นเศรษฐกิจดีกว่าหมู่
อืม
แล้วเรื่องยาเสพติดนี่ มีมีเยอะไหมแถวนี้
พอมียาเสพติดก็ได้
พอสมควร
<laughs> ครับพอสมควรอยู่
แล้วเรื่องการลักเล็กขโมยน้อยนี่แหละ
บ่ค่อยมีนะคะ
บ่ค่อยมีเท่าใดครับยังบ่ทันหลาย
อ่า
ยังบ่ทันมีเป็นรูปคดีนี่ยัง
<coughs> แล้วนายกอบตที่นี่เป็นคนยังไง
โอ้รูปคนหนุ่มไฟแรงครับนิสัยดี
ไฟแรงเลยขยัน
ขยันด้วย
อ่า คนพื้นที่นี่เลย
ครับพื้นที่นี่นะครับ
อ่า หมายว่าชาวบ้านไว้ใจ
ครับ บ้านไว้ใจ
อืม
ปีสองปีสองปีมั้ง
เป็นสองสมัยแล้วเหรอ
สมัยคนละสมัยครับสมัยแรก
สมัยแรกอันนี้ค่ะ
สมัยอะไร
เป็นอยู่นี่
ปีสอง
คิดว่าสมัยหน้าจะได้ไหมคนนี้
สงสัยแหละครับถ้ามีกระตังก็จะคือสิมานเยอะ <laughs> กระตังเยอะ
สตังค์เยอะ
ครับมันมันแข่งกันด้วยเงินหลายส่วนมากนี่
อ่า